มหัศจรรย์ ดงข้าวหม้อน้อยตำนาน หลวงปู่สวง ผู้เดินเหนือเส้นพรหมลิขิต ในผืนดงเงียบงันริมพรมแดนไทยเขมร มีลมคร่ำครวญดุจเสียงกระซิบของผู้เฝ้าป่า คุณติ๋วและคุณตั๋วเดินทางฝ่าหมอกเช้า ไปสู่กระท่อมไม้ผุของหลวงปู่สวง ผู้ลือชาในหมู่หมอเวทและนักบุญว่า ผู้เหยียบฟ้า ผู้เดินดิน ผู้เร้นชาเหนือโลกี เมื่อศิษย์ทั้งสองไปถึง ก็พบหลวงปู่กำลังหุงข้าว ด้วยหม้อดินใบเล็ก ขนาดเท่าหม้อลูกเด็ก แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกซ่านคือ ไม่มีไฟ ไม่มีเส้า ไม่มีควันแม้แต่น้อย ท่านเพียงขยับนิ้วดุจร่ายมนต์เงียบๆ แล้วเดินเข้ากระท่อม ข้าวสุกเองราวกับถูกปลูกด้วยอานุภาพบางอย่าง คุณติ๋วกระซิบทั้งที่ลมหายใจสะดุด นี่มันอาคมเพิงเมืองหรือท่านให้เทพเทวดาหุงให้กันแน่ เมื่อหลวงปู่นำหม้อออกมา ท่านคดข้าวสองจานให้ศิษย์แล้วเทใส่ตะกร้าสีแดงเพื่อแจกชาวบ้าน แต่ไม่ว่าคดเท่าไหร่ ข้าวก็ไม่พร่อง ไม่ยุบ ไม่หมด แล้วเหตุการณ์อันเป็นตำนานก็เกิดขึ้น หลวงปู่สวงจับหม้อกลับหัว ตะแคงลงบนพื้นไม้ ข้าวทิพย์สีขาวราวแสงศศิธรไหลทะลักออกมาราวธารบุญ เสียงกึกก้องคล้ายกระดานไม้ร้องรับพลังที่มองไม่เห็น ผู้คนรอบข้างชาวดง ยืนตัวแข็งดั่งต้องมนต์ หลวงปู่สวงนั่งนิ่ง ใบหน้าไร้อารมณ์ ดวงตาสงบลึกเหมือนกำลังเห็นอีกภพหนึ่งซ้อนทับกับโลกมนุษย์ คุณติ๋วพนมมือด้วยความศรัทธาจนสั่น แล้วเอ่ยเสียงขรึมคล้ายถูกบางสิ่งกระซิบจากเบื้องบน สองจานนั้นคือ 7 สองตัว 77 แป้นกระดานไม้คือ 8 เลขแห่งดงนี้คือ 877 คำทำนายลอยไปกับลม คล้ายมนตราที่ถูกเป่าประสิทธิ์ พอถึงวันประกาศผล 877 ปรากฏเด่นดังดาวลอยเหนือยอดไม้ ผู้พบเหตุการณ์วันนั้น ร่ำรวยกันทั่วหน้า ราวพรที่เทวดาโปรด เมื่อศิษย์นำเงินมาถวาย หลวงปู่สวงกลับเพียงยิ้มลึกลับ ปัดเงินทั้งหมดไปให้ชาวบ้าน ดุจฤาษีที่สละโลก ไม่ข้องเกี่ยวกับวัฏจักรแห่งความโลภ คุณติ๋วหลั่งน้ำตา หัวใจสั่นสะท้าน รู้แจ่มชัดว่าท่านไม่ใช่พระธรรมดา แต่คือ ผู้คุ้มดง ผู้ผูกเวท ผู้แบกบุญข้ามภพ ผู้ที่มนุษย์ผู้มืดบอดเรียกด้วยความเคารพว่า หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน